พี่คะพี่คะตัดแว่นให้หน่อย วันนี้จะมาแนะนำร้านแว่นที่เราตัดประจำร้านแว่นตามองเด้ ที่บอกเลยว่าตอนนี้เขามีสาขาที่เยอะมากๆ ของเราจะอยู่ใกล้กับสาขาแจ้งวัฒนะจะอยู่ในปั๊มปตทแบบนี้เลยนะทุกคน ร้านเขาบรรยากาศดีแล้วก็สะอาดสุดๆ พี่ๆทุกคนน่ารักแล้วก็บริการดีมาก วันนี้ที่มาตัดแว่นใหม่เพราะว่าค่าสายตาของเราเปลี่ยน จะมีพี่ๆผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาคอยวัดสายตาให้เรา เครื่องมือก็คือทันสมัยหมดที่ประทับใจสุดๆเนี่ยเพราะว่าเขามีบริการวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอให้คำแนะนำเกี่ยวกับค่าสายตาแล้วก็ให้คำปรึกษาต่างๆ
แล้ว ให้
คือตอบทุกข้อสงสัย ตั้งแต่ตัดแว่นมาก็มีที่นี่ที่แรกเลย ที่ให้เราได้คุยกับหมอแว่นแบบนี้ เมื่อเราได้ค่าสายตาที่ตรงแล้วก็มาเลือกกรอบแว่นกันจ้าเขามีกรอบแว่นให้เลือกแบบเยอะมากๆ
เขา
เริ่มต้นแค่ราคา 1,990 บาทเองทุกคนก็ยังเอาใจวัยรุ่นสุดๆ
เรา
เพราะว่าส่งเขาในคิวมาก มีแบบกรอบแว่นนำเข้าจากประเทศเกาหลีที่เราอยากได้วันนี้คือน้ำหนักเบา
ที่
ใส่สบายไม่หนักจมูก แล้วก็ต้องดีไซน์สวยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ลองใส่อยู่หลายอันเนี่ยจนเจออันที่ชอบนะทุกคน
จ๋า
พี่ๆก็คือคอยให้คำแนะนำว่ากรอบแบบนี้เป็นยังไงใจหรือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราไหม
ถูก
แล้วที่ดีสุดๆก็คือเขามีบริการรับประกันที่ครอบคลุมมากพี่พนักงานเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเราใส่ไม่สบาย
พี่
ทางร้านยินดีเปลี่ยนเลนส์ให้จนกว่าเราจะใส่สบายตานะทุกคน
บาย
นี่เขาก็ได้กรอบแว่นแล้ว แล้วก็เช็ค center ของแว่นตากับดวงตาของเราอีกรอบนึงนะทุกคนเราใส่อยู่ยังเป็นแว่นเก่าอยู่นะมาดูกันว่าแว่นใหม่เราจะเป็นยังไง
ที่เรา
กล่องแว่นก็คือ cute มากไม่เหมือนใคร แต่แดนมาแล้วจ้า บอกเลยว่าชอบมาก เพราะว่าน้องเนี่ยน้ำหนักเบาไม่กดจมูกไม่ทำให้จมูกเราเนี่ยเป็นรอยใส่แล้วรู้สึกว่าเก๋อะแล้วมันรับกับหน้าเราอะอันนี้ก็จะเป็นเลนส์ที่ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากคอมพิวเตอร์ได้ด้วยทุกอย่างก็คือเลิศ
เรา ทุก
ใครที่ลังเลอยู่เนี่ยรีบไปได้เลยที่ร้านแว่นตามองเด้ทุกสาขา